ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำ how to make up look สวยลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบลุคนี้ก็ตามเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ขอข้ามขั้นตอนการลงรองพื้นทั้งหมดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้เราหยิบจับ The Light Palette จาก Michelle Phan มาใช้เหมือนเดิมนะคะ ลุคที่เราจะใช้ในวันนี้ก็ Dinner at X นะคะ สีแรกเป็นสีแบบว่าเทาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มี shimmer ผสมอยู่ด้วยนะคะ ก็ลงไปที่เปลือกตาได้เลยนะ ก่อนหน้านี้ลง Eye Primer ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ทำให้สี Eye Shadow ติดทนนานและก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีแบบว่าด้านๆนะคะ ชื่อสี a la Class นะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีสีอื่นที่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็แปะไปที่เปลือกตาเป็นการสร้างแบบว่า V shape ให้กับเปลือกตาแบบนี้เลยนะคะ ทำให้กระบอกตาชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วสีมันจะใกล้เคียงกับสีผิวของเราด้วยนะคะ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่หลอกด้วยนะคะ สีต่อไปนะคะเป็นสีออกเทาๆดำๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ดำเลยทีเดียวนะคะ ชื่อสี Table for Two นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีสีอื่นก็ใช้ได้เลยนะคะ เราก็ใช้ Pencil Brush นะคะ จิกเป็น V shape แบบนี้ขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ทำเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้เลยนะคะ โอเค จากนั้นเราก็เปลี่ยนแปรงนะคะ เป็นแปรงแบบนี้นะ แล้วก็เราก็ blend ให้มันกระจายให้ดูเป็นธรรมชาติ ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้มันเป็นเนียนแล้วก็ balance แล้วก็ไม่มีจุดเชื่อมต่อนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ smooth เนาะ จากนั้นเราก็ใช้ดินสอนะคะ เขียนขอบตาล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมทั้งขอบตาบนด้วย ถ้าเกิดมันเลอะไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะเดี๋ยวเราสามารถใช้แปรงเกลี่ยอีกทีหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ เพราะว่านี่มันเลอะไปแล้วเนาะ โอเค จากนั้นเราก็กลับมาที่สีเดิมนะคะ Table for Two นะคะ ก็คือสีดำเทาอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็ทากดทับนะคะ เพื่อไม่ทำให้ พวกอายไลเนอร์มันเยิ้มลงมานะคะ ระหว่างวันนะ แล้วก็เขียนทับข้างบนแบบนี้เห็นไหม จากนั้นเราก็ใช้แปรง วิงหางออกไปอีกนิดนึงนะคะ ให้ตาดูเฉี่ยวขึ้นแบบนี้ เห็นไหมคะว่ามันตาจะดูเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเนาะ พอเราวิงหางออกไป จากนั้นเราก็กรีดอายไลเนอร์ตามใจชอบของเราได้เลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็กรีดแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ fix เนาะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาติดขนตาปลอมนะคะ วันนี้เราใช้ขนตาปลอม2คู่นะคะ ประกบกันนะคะ อันแรกเป็นของ Anastasia Natural นะคะ เบอร์ 5 ส่วนอันอีกอันนึงเป็นของไต้หวันนะคะ เป็นสีฟ้าๆนะคะ เราก็จะใช้ของ Anastasia แปะไปก่อนนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งมันก็จะเป็นสีดำนะคะ ฟึบ เห็นไหมตาก็ดูหวานขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ขนตาปลอมของไต้หวันนะคะ ซึ่งเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ทับลงไปอีกทีนึงหลายคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยพี่มันไม่ดูหลอกไปหรอคะ แต่ว่าพอเราติดลงไปแล้วเห็นไหมคะ มันจะดูเป็นธรรมชาติมากนะคะ โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนจากแหนบเป็นมือแล้วกันเนาะ เพราะว่าน่าจะไม่ถนัดแล้วล่ะนะคะฝั่งนี้ หลังจากที่ได้ขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะลงไฮไลท์นะคะ ที่หัวตานะคะ เพื่อสร้าง texture แล้วก็สร้างกิมมิคให้กับดวงตาเรานะคะ เราก็จะใช้สีชมพู shimmer แบบนี้นิดนึงนะคะ ลงที่หัวตาบนและล่างเลยนะคะ ก็ใช้แปรงแบบนี้เลยนะคะ เกลี่ยลงไปนะคะ เห็นไหมมันก็จะดูแบบว่า มีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สีครีม ซึ่งเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะคะ เขียนใต้โหนกคิ้วนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านี้เราเขียนคิ้วไปแล้วเนาะ เพราะว่าเราข้ามขั้นตอนออกไปนะคะ นี่ก็ไล่ใต้ท้องคิ้วแบบนี้เลย ถัดมานะคะก็จะเป็นงานแก้มนะคะ เราใช้สีปัดแก้มของ Fast Boy นะคะ จาก The Balm นะคะ ซึ่งเป็นสีชมพูส้มๆแบบนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่ชอบสีชมพูหรือว่าชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถ adapt เปลี่ยนเป็นสีที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีนี้เนาะ ก็แทปไปที่แก้มแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโหมดของลิปสติกนะคะ วันนี้เราใช้ MAC Matte Lipstick นะคะ สีที่เราได้มาวันนี้คือสีซินนะคะ ก็ เป็นสีแบบว่าเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ แบบ ก่ำๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใช้พู่กันทาที่ปากได้เลยนะคะ แต่จะบอกนิดนึงนะคะว่าสี matte เนี่ยมันจะทายากมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้เราต้องใช้ลิปกลอสทาที่ปากแล้วก็ซับออกนิดนึงนะคะ ก็ใช้แปรงเกลี่ยแบบนี้เลยนะคะ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเข้มจนเกินไปนะคะ เพราะถ้าเกิดทาสีนี้สีเดียวนะคะ จะต้องป่วยแล้วก็ตายแน่เลยนะคะ ก็เลย adapt ใช้สีของ Chanel นะคะ คือเบอร์ Private นะคะ สี 99 Private นะคะ ก็เป็นสีแดงสดแบบนี้มาผสมผสานนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่ม texture ให้กับปากของเรานะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใช้สีซินทับอีกทีนึงนะคะ มันจะได้ดูไม่ป่วยนะคะ เพราะว่าสีซินเนี่ยมันจะดำมากเลย โอเค หลังจากที่เราได้ปากแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บรายละเอียดด้วยแป้งอีกทีนึงนะคะ ที่ขอบปากนะคะ ก็จะได้ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูแบบว่าไม่เลอะออกมานะคะ หลังจากนั้นก็ complete look เรียบร้อยแล้วค่ะ